หลังจากนั้นครับอีกหนึ่งภารกิจของท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับก็คือการลงพื้นที่ไปมอบนโยบายในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษครับนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเดินทางไปยังศูนย์บริหารจัดการน้ำอัจฉริยะโครงการชลประทานศรีสะเกษสำนักงานชลประทานที่ 8 ในการเป็นประธานประชุมการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในจังหวัดศรีสะเกษโดยมีนายอนุพงษ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษพร้อมโดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วมการประชุม โดยนายภูมิธรรมนะครับเพิ่นได้บอกว่าซึ่งการเฮ็ดหน้าที่รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงปัจจุบันความมั่นคงแบบใหม่นะครับบ่แม่นพูดถึงเรื่องแค่การต่อสู้การปกป้องประเทศแต่ยังครอบคลุมไปถึงการมั่นคงในหลายๆมิติเช่นในเรื่องของศาสนาที่เพิ่งเกิดขึ้นก็เป็นความมั่นคงเช่นเดียวกันจำเป็นต้องมีมาตรการนะครับดำเนินการที่เข้มแข็งขึ้นบ่เพียงแต่การจับสึกเท่านั้นแต่อาจมีการขยายผลดำเนินการทางกฎหมายอื่นๆต่อไปนำครับ
ค่ะส่วนปัญหาเรื่องของยาเสพติดนะคะกะท่านรองเพิ่นบอกว่าขอให้ผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอกำนันพ่อผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่สร้างภูมิคุ้มกันให้กับประชาชนในพื้นที่หมู่บ้านและก็ชุมชนของเจ้าของให้ได้ฮู้เท่าทันยาเสพติดโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะในกลุ่มเสี่ยงและก็กลุ่มเปราะบางให้ส่งเสริมกลไกชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านพร้อมกันนี้อยากให้ซอยการสร้างเครือข่ายตาสับปะรดกับประชาชนเพื่อที่ซอยแก้ปัญหายาเสพติดนอกจากนี้ก็ขอให้เพิ่นบอกว่าให้เข้มแน่สถานบันเทิงที่อยู่รอบๆสถานศึกษานั่นให้ไปเบิ่งกันแน่รวมถึงพื้นที่อื่นๆหากพบว่าเป็นแหล่งมั่วสุมเกี่ยวกับยาเสพติดก็ให้ซอยดำเนินการตามกฎหมายได้ทันทีค่ะ
แนวใดก็ตามครับคุณผู้ชมมื้อนี้ครับวันที่ 17 กรกฎาคมสิมีการเชิญผู้ว่าราชการจังหวัดทุกๆจังหวัดพร้อมด้วยผู้กำกับการและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมรับฟังนโยบายขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างจริงจังครับเมื่อใดเองเขาก็มีเสียงบางช่วงบางตอนนะครับของนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเดี๋ยวไปฟังเสียงของเพิ่นกันครับ
อันนี้เป็นนโยบายนะครับ เพราะฉะนั้นนโยบายไม่ต้องพูดรายละเอียด แล้วก็อย่างที่บอกแล้วว่าจากนี้ไปทุกคนรับรู้แล้วตระหนักแล้วว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่รัฐบาลจะทำเพราะนั้นจากนี้ไปเนี่ยจริงๆไม่ใช่เริ่มมันเริ่มมาประมาณหลายครั้งแล้วนะครับตั้ง สักเกือบ4 เดือนได้แล้วมั้งนะครับที่ทำเรื่อง Seal Stop Safe มานะครับเพราะฉะนั้นถือว่ารับรู้กันอยู่แล้วนะครับเข้าใจกันแล้ว แล้วก็ได้ปฏิบัติกันมาบ้างแล้วนะครับแม้ผลจะยังไม่พึงพอใจก็ตามนะครับ ก็ ผมว่าให้สมบูรณ์ก็คือให้เรื่องของประชาชนมาตอบ มันก็จะแก้ปัญหาได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยจากนี้ไปอย่างที่บอกผม จะไม่ต้องมีการเตรียมการให้รายงานตลอดว่าคุณทำอะไรบ้าง และทำอะไรสำเร็จ แล้วก็ผมพร้อมจะไปตรวจทุกที่ โดยไม่จำเป็นต้องแจ้งล่วงหน้า คือไม่ต้องการพิธีกรรมจัดนั่งเลี้ยงกินข้าวนะครับ เอาข้าวห่อมากินก็ได้
แปลว่าอาจจะมีการสุ่มลงพื้นที่
ครับก็จะไปเลยนะครับ พื้นที่ไหนที่ได้รับรายงานว่า หรือเราจับยาที่เข้ามาแล้วบอกว่าที่ตรงนั้นตรงนี้เป็นแหล่งที่เขาเข้ามาบอกพื้นที่บอกจุดบอกรายได้จากการสอบสวนปั๊บเนี่ยเราก็จะบุกเข้าไปในพื้นที่เหล่านั้นนะครับ ดูว่าที่มันทะลักเข้ามามีการแก้ไขปัญหาได้มากน้อยแค่ไหนยังไง
ส่วนผู้